สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม เจอกันช่วงบ่ายๆ นะครับ บ่าย บ่าย บ่ายอ่อนๆ เด้อครับมื้อนี้ ให้น้ำผักเด้อครับ เพราะว่าผักสลัดนี่ต้องให้ช่วงนี้อากาศมันร้อนครับผม
แดดจัดๆ
แดดจัดๆ ให้น้ำครับผม
มื้อนี้มาเก็บผักไปแจ่วค่ะพี่น้อง พอแจ่วแล้วค่ะ เก็บผักไปกินกับตำบักถั่วพี่น้อง
ตำบักถั่ว แล้วก็มี
นึ่งปูนา
นึ่งกับปูนา ลูกชิ้นย่าง แล้วก็ปลาทอด เดี๋ยวปลายังทะลุนเด้อพี่น้อง
ปลาซิว ปลาซิวแก้วพี่น้อง
ปลาซิวของฝากจากประจวบคีรีขันธ์ จากอำเภอปราณบุรีเนาะ
จ้ะ
ไป เดี๋ยวเก็บผักพี่น้อง เก็บผักหยังไปกินมื้อนี้
ที่เก็บได้ก็มีผักกวางตุ้งค่ะ
กวางตุ้งแล้วเนาะ
เบี้ยผักกวางตุ้งพี่น้อง
บ่ปิดน้ำก่อนบ่
ปิดน้ำก่อน
ถ้าบ่ปิดน้ำมันเดี๋ยวเปิดใส่สายใหม่
ก็มีสลัดก่อน
เออ เดี๋ยวเปิดใส่ทั้งพี้พี่น้อง เพราะว่าเขาต้องปิดน้ำก่อนครับ เพราะว่าบ่แม่นดอกคนสิเปียก ถ้าบ่ปิดแล้วคนจะเปียกครับผม เดี๋ยวเปิดทั้งพี้ น้ำนี่ก็เปิดได้เทื่อละแถวเด้อครับ เปิดทางนี้ เดี๋ยวปิดทางพุ้น เปิดให้ขึ้นทางนี้ว่า เออ ต้องปิดทางหนึ่ง เปิดทางหนึ่งครับ อากาศร้อน ผักกวางตุ้งก็พอแจ่วแล้วเด้อพี่น้อง สลัดก็จักหน่อยก็ได้กินแล้วครับ สลัด พูดถึงว่าถ้าจะกินก็กินได้แหละ แต่ว่าอยากให้เขาใหญ่กว่านี้จักหน่อย
มื้อนี้ก็สิเก็บเลยค่ะ สลัด เก็บแจ่วกับไอ้ตำบักถั่วแหละพี่น้อง
มีคนต้องการอยู่เนาะสลัด
ตำนี่กำลังแจ่วเสร็จพี่น้อง เบี้ยน้อยเขาค่ะ โอ้ย หนา
ส่ำนี้ ตึบเลย กำลังกรอบๆเลยครับ ไร้สาร ไร้สาร 100% เลยเด้อพี่น้องนี่
ไร้สารเลยค่ะนี่ กินไปโลดจ้ะ
มีแต่ขี้งัว <laughs> มีแต่ขี้งัว โอ้ ยามเว็นนี่อากาศอยากอุ่นแฮงอยู่เด้อพี่น้อง
ยามเช้าหนาวหนาวเลยค่ะ
ยามเช้าหนาว
อากาศเย็น
หนาวดีอยู่
ถูกใจผักเลยเนาะ อากาศเย็นๆ
ส่ำนี้กำลังพอแจ่วเด้อพี่น้องนี่ แจ่วสองต้นสามต้นคำหนึ่งเลยเด้อครับ
แจ่วป่น แจ่วตำบักหุ่งได้เลยค่ะ นี่ส่ำนี้ ต้นอ่อนเขาพี่น้อง งามงาม
งามเลย ผักปลอดสารเลยครับ กินแบบบ่ต้องย้านเลยพี่น้อง ผักปลูกเอง ผักปลูกเองนี่กินสบายใจเนาะพี่น้อง เฮาบ่ต้องกังวลเรื่องสารพิษสารตกค้างครับผม
เต็มปากเต็มคำเลย
เพราะเฮาเป็นคนเฮ็ด เฮาฮู้อยู่แก่ใจเฮาแหละว่าเฮาเฮ็ดจั่งใดจั่งใดเฮารู้นะ อันนี้เฮามั่นใจ 100% เลยครับว่าเฮาบ่ได้ใส่หยังจักอย่างนอกจากขี้งัวอย่างเดียวครับอยู่นี่ เพราะว่าหน้าหนาวนี่ผักค่อนข้างดูแลง่ายเด้อครับ เขาสิงามโดยธรรมชาติของเขา เพราะว่าอากาศมันได้พี่น้อง ลมพัดเย็นสบายเลยพี่น้อง ฝั่งพุ้นก็เป็นน้ำกำลังใส่แปลงน้ำพุ้นนะครับ เก็บหลายอยู่บ่ แล้วกินบ่เบิดเด้
ยอมเอา
งามครับ
เดี๋ยวเอาไปล้างพี่น้อง
เอาตัวไหนสลัด เอาหมู่นี้โลดนี่
กินสลัดไปแจ่วนำพี่น้องจักหน่อย
อย่างละต้นสองต้นก็พอ ส่ำนี้พอกินแล้วพี่น้องนี่
สลัดมินิคอสจ้าพี่น้อง
เขาห่ออยู่เด้เนาะ แม่นบ่
ห่อเบบี้คอส
ปกติเขาจะห่อนะ นี่บ่ทันห่อพี่น้อง
นี่เริ่มห่อแล้ว ส่ำนี้ก็พอกินแล้วค่ะพี่น้อง นี่
คอสแดง
ปลูกแป๊บเดียวก็ได้กินเนาะ <laughs> คือระยะสั้นพี่น้อง อายุเขา เขาเดียวก็ได้กิน
สีสดใสเลย บ่คอสแดง ไม่เอาไว้ กินแต่สีเขียว
นี่
กรอบ
ปีที่แล้วเฮาบ่ได้ปลูก
แม่น ปีนี้เพิ่งเริ่มปลูกนะครับ คอสแดง
ปีนี้สิลองซิมเบิ่งพี่น้อง
ขายบ่แพงเด้อพี่น้อง ต้นละ 10 บาท
สามต้น 10 บาท
สามต้น 10
เอานี่ ตัวนี้วางนี่
วางไว้นี่แหละ
เอาไปล้าง ตัวนี้สลัดใบแดงค่ะ ใบหยิกใบแดง ตัดเลยเนาะ
ผักตอนบ่ายก็สิเป็นแบบเฉาๆแน่เด้อครับ
ก็ถึงแดดแห้ง
เดี๋ยวฉีกน้ำจะน้อยก็ฟื้นปึ๊บขึ้นเลยแหละเดี๋ยวจะน้อยก็ให้น้ำครับผมตัวนี้เป็นให้ระบบสายเด้อพี่น้อง ระบบสายคือระบบโคดเอาแหละ สนิทกับพ่อแล้วว่าผักเฮา
พอแล้วจังเก็บไปหลายก็กินบ่เบิดเนาะพี่น้อง
กินบ่เบิด
เดี๋ยวลกผักชีจีนจักหน่อย ไปแกมนำ
กิน พ่อแก้วแล้ว พี่น้อง ผักปลูกเองครับปลูกเองกินเองนักเลงพ่อพี่น้อง
พอกินแล้วข้าวเดียวหนึงพี่น้องว่านะ
งามๆเลยครับ
พี่น้องว่าอุ้ยข้าวเดียวก็ได้กินจ่อย
อากาศมันดีครับผมอากาศมันได้มันก็ได้กินไว้ครับผักถ้าแดดอากาศร้อนๆก็ค่อนข้างยากจักหน่อย พี่น้องผักชีจีน
กินจักน้อยๆอ๋อข้าวลาย มันเป็นสีสัน โบหนาคัก <laughs>
นะ
เหลาเลยเนาะ
เขาบ่ได้หยอดเป็นหลุมเป็นหลุมเนาะ เวลาถอนขายก็ถอนเป็นหลุมเป็นหลุมเลยไหม หลุมละ5 บาท10 บาทก็ว่าไป เขาขี้ช่วงนี้ก็ยังถือว่าแพงอยู่เด้อครับสังเกตจากที่เขามาขายเนาะ5 บาท10 บาทได้น้อยๆพี่น้อง
เดี๋ยวตากิมจะเอาไปล้างก่อนพี่น้อง
ล้างผักครับ
เดี๋ยวก็ ไปแสบๆน้ำกันเด้อค่ะบัดนี้ค่ะ เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนค่ะ
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดียังเป็นทางการนะครับผม
สวัสดีอีกรอบค่ะ
ผักเฮาพี่น้องหลังจากที่ฟูมฟักกันมา รวมๆเดือนนะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เริ่มแล้วเริ่มเห็นผลแล้วเริ่มสิได้ผลผลิตแล้วพี่น้อง
ได้แล้วเลยค่ะ
นี่
<laughs> ได้กินแล้วพี่น้อง
สลัดคอร์สพี่น้องมินิครอสด้วยครับปกติเขาสิห่อด้วยครับเขาสิห่อแบบนี้แหละแต่ตัวนี้ยังบ่ทันห่อด้วยพี่น้อง ยังน้อยๆอยู่ มาพี่น้องกินตำบักถั่วนำกันด้วยครับมื้อนี้
ตำบักทั่วแล้วก็ปูนาหนึ่งค่ะพี่น้องมันช่วงนี้เนาะปูนา
ปูนา กะ ของแม่ดองเด้อครับฝากมาให้บ่ได้ไปหาเองดอก แม่ดองฟังสุรินทร์เพิ่นฝากมาให้เด้อพี่น้อง
ขุดมาให้ค่ะ
พูดมาฝาก
ขุดมาฝากพี่น้องเบิ่ง ปูนาช่วงนี้ก็มันเนาะช่วงเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ยค่ะพี่น้อง
พี่น้องผักกรอบๆเลยครับสลัด
ก็มีผักสลัดผักกวางตุ้งค่ะแล้วก็ผักชีจีนพี่น้อง
เดี๋ยว ซิมก่อนเถอะ
จ้ะ
ระวังถือศอกเด้อ
<laughs> แล้วก็มีปลาซิวพี่น้องค่ะ ปลาซิวหน่อยเฮา กรอบ นี่แหละ
ครับ
แถมลูกชิ้นพี่น้อง
ต้องคนหนึ่งถนัดขวาคนหนึ่งถนัดซ้ายไหมเนาะกินตีเนาะ
มาเด้อค่ะพี่น้องกินตำบักถั่วนำกันเด้อจ้ะแซ่บๆนำกันพี่น้อง
ปลาทะเลเลยครับ
ปลาซิวทะเล <laughs> น้าเพิ่นเอามาฝากค่ะ ชื่อปลาหยังเราก็บ่ฮู้
ปลาหยังดอกลืมชื่อละ
มันเฮาก็เอิ้นปลาซิวน้อยเนาะพี่น้อง ปลาซิวแก้ว
ปลาทะเลนี่
สลัดปลูกเองค่ะ กรอบครับ
กะปูมันเนาะ อันนี้กะปูตัวผู้เด้อพี่น้อง พี่น้องแล้วก็อาจจะบ่ฮู้จักนะครับ ตัวผู้กับตัวเมีย นี่ตัวผู้ อันนี้ตัวเมียครับ กะปูตัวเมีย
โอ้ โอ้ กุ้ง
มันครับพี่น้อง แกะออก เป็นเหลืองๆอยู่ครับนี่
เพิ่นไปขุดเด้อค่ะพี่น้อง ขุดเด้อค่ะนี่ ดองเพิ่นไปขุด ขุดมาฝาก
เมื่อวานไปหาหมอมาพี่น้อง หมอว่าบ่ให้กินของดอง แต่มื้อนี้ผมบ่สิลืมคำหมอ <laughs> กินของดอง โอ้ มันคนหนึ่งขัวกับขัวเนาะ เลยบ่ถนัดเนาะ กะปูมันครับ
ปูมันกรอบ
ลูกชิ้น
ผักกาด
กินกะแซ่บ มาเลยพี่น้องกินนำกันครับผม ปูมันครับ
ร้านขอด ขอดแดง
เป็นไง
กรอบครับ แซ่บ ห่อเมี่ยงปลา
เนาะ หมูเหรอ หมูย่างไหม
อ่อมเนาะ คู่ไหม อ่อมใส่ผักตูลาว ใส่หัวกระบุกเลย
วันตัวเดียวเองบินไปบินมาอยู่
กรอบ พี่น้อง ผักสดจากสวนค่ะ ผักกรอบค่ะ
เอฟซีท่านใดอยู่ใกล้ก็มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันครับผม เบิ่นว่ามากินมื้อนี้นะครับ หมายถึงว่ามื้อหน้านะ
<laughs>
มากินผักหาแนว
ผ่านมาก็
ผ่านมาก็แวะเข้ามาได้ครับ
แวะเข้ามาเลยค่ะ
แวะเข้ามาเอาผักไปกินครับผม กะปูมันไง พี่น้อง มันกะปูเนาะ ข้าวเหนียวจ้ำเนาะ สมัยแต่ก่อนเป็นเด็กน้อย ข้าวเหนียวจ้ำเด้อพี่น้อง จ้ำในดองกะปู แล้วมื้อแล้วเวียนเสยเด้ กวางตุ้งพี่น้อง กรอบเลยครับ ชิ้นหมู
กินแซ่บ
ฮะ แซ่บตัวครึ่งกิโลเกือบ100เนาะ <laughs> อากาศดีแฮงเด้อพี่น้องบ่คันหนาวจัดเด้อครับแบบกำลังหนาวพอดีพอดี
ช่วงเช้าหนาวอยู่พี่น้อง หนาวเลยช่วงไหนใส่เสื้อกันหนาวแล้วค่ะแต่ช่วงสายๆมาแดดออกก็ บ่หนาวเนาะอุ่นๆขึ้น ขวด เบบี้คอต
ต้น <coughs> เขาบ่คันห่อเนาะ
ห่อแล้ว ดองเนาะ ดองกระปู ไว้ใส่อันตำส้ม
ปูหลายเด้อพี่น้องช่วงนี้ ถ้าหาก็พอได้กินอยู่ครับ ช่วงนี้ก็ต้องขุดเนาะกับปูเนาะ บ่ได้ลองใส่รอบพี่น้องปกติทุกปีผมสิใส่รอบเด้อครับรอบปู
ช่วงนี้กระปูเขาสิเข้าฮูขุดฮู ปูก็สิมันพี่น้อง เดี๋ยวข้าวเหนียวมาจ้ำ มันเขาหลาย
เผ็ดอยู่เด้อพี่น้องว่าถ้าบ่เผ็ด กะปูผู้กับกะปูแม่รสชาติบ่คือกัน แม่นบ่ ตัวแม่มันกว่า
แม่น
ตัวแม่มันกว่าตัวผู้
เออ เขาสิหาแต่ปู กะปูตัวแม่จ้ะ
เขาเลือกไว้ปานใดเด้พี่น้องกะปู <laughs> ปลาก็ทอดแซ่บเนาะ บ่เค็มนะ
แซ่บ
ถ้าทอดใหม่แห้งๆ ก็สิขม
ตกทอดไฟ
ทอดอ่อนๆ พี่น้อง ทอดอ่อนๆ สิพาพี่น้องกินหมูย่างจักมื้อเด้อพี่น้อง ให้ผักใหญ่กว่านี้จักหน่อยกัน กินหมูย่าง
หมูสามชั้นย่าง
ซื้อหมูสไลด์มาย่าง
สลัดกรอบครับ
แมงวันตัวเดียวๆ
ชีจีน ที่เฮ็ดคลิปปลูกวังตอนนั้นแหละค่ะ ปลูกผักชีจีนพี่น้อง
กินกะปูแม่ครับ
มื้อนี้ก็ได้กินละค่ะนี่ แป๊บเดียว
สังเกตกะปูแม่หลังเขาสิตุงๆ เนาะ อ้วน
กะปูแม่เขาสิมันกว่ากะปูผู้จ้ะ
ผักสิแพงส่ำใดก็บ่ย้านเด้อพี่น้อง ในสวนมีทุกอย่าง บ่ได้ซื้อครับ
ต้นหอมผักชี
มีทุกอย่าง ข้าวในเล้าก็มีกินเหรอ บ่อึดตายเลยพี่น้องปีนี้ <laughs> กันตัวก็หาใส่ไปเรื่อยๆครับ โอ้ กินไปกินมาก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เบิดแล้วเด้เนาะ
ผักสดดีครับ สดจากสวนเนาะ กรอบ
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ต้องสิเดินทางไปบ่ไหวแล้วเด้อครับ อิ่มแล้ว
เบิดแล้ว
ทั้งเบิดทั้งอิ่มพอดีแล้วครับผม เป็นไงพี่น้อง นั่งเบิ่งแซ่บบ่ครับ กินอิ่มแล้วก็สิอำลาพาจากตัวพี่น้องเนาะ มีพบก็ต้องมีจากคือเขาว่าแหละ
กินอ่างพี่น้องแล้วก็หนี
อ่างพี่น้องแล้วก็หนีพี่น้อง หนีไปเฮ็ดงานครับผม เดี๋ยวสิเฮ็ดระบบน้ำครับ เดี๋ยวสิวางระบบน้ำให้มันแล้ว
กินอ่างกันแล้วก็หนีพี่น้องว่า
เดี๋ยวสิวางระบบน้ำให้มันแล้วพี่น้อง ช่วงนี้ก็บ่ายๆ แก่ๆ แล้วพี่น้อง เฮ็ดงานช่วงนี้ครับ มันสิบ่เมื่อย มันอากาศมันเย็นดี บ่คือยามร้อน
จ้ะ เหงื่อบ่ออก ก็บ่เมื่อยปานใดเนาะ
เดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง บางทีก็มื้อสองมื้อหรือมื้ออื่นเดี๋ยวพี่น้อง แล้วก็เจอกัน บ่แน่บ่นอนครับผม เพราะว่าซุมื้อนี้กำลังคิดหาคลิปลงอยู่ เพราะว่ามันสิบ่คือช่วงหาเห็ดครับผม ช่วงหาเห็ดคือเข้าป่าก็คือได้คลิปเลยแหมพี่น้อง ถ้าจะกินให้พี่น้องเบิ่งซุมื้อซุมื้อหลายก็บ่ทนกินให้เบิ่งเนาะ <laughs>
ก็สินำฮั้วนำสวนนี่แหละค่ะ
อยู่นำสวนนี่แหละครับ
วนเวียนอยู่นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวก็ให้พี่น้องติดตามเบิ่งเรื่อยๆเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องสิว่ากิน โอ้ย บ่าวเจิดกับสาวกิมกินบ่เป็นตาแซ่บเว้ย สิว่าเนาะ <laughs> อันนี้ก็กินแบบธรรมชาติเด้อพี่น้อง กินแบบกินแบบธรรมชาติ
แซ่บ
ธรรมชาตินะ แซ่บอยู่ บ่ได้ว่ากินแบบให้เบิดให้หยังเนาะ กินแบบธรรมชาติพี่น้อง แล้วก็คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ